วันนี้คอนวอยกำลังเช็คหลอดไฟนะครับ ไฟแสงสีเสียงนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวออกงานนะครับ คืนนี้สอดแจ้งโพโว คอนวอยกำลังเช็คของนะครับ โดยนำทีมโดยผู้จัดการใหญ่นะครับ ผู้จัดการวงครับ นำทีมโดยผู้จัดการวงครับ
วงอะไร วงเหล้า
วงซุกลุกครับ วงซุกลุก
อุ้ย ลูก
นี่นะครับ มือกลองเรากำลังเช็คกลองอยู่นะครับ มือกลองกำลังเช็คกลอง คอนวอยกำลังเช็คสถานที่ครับ คอนวอยกำลังเช็คสถานที่ครับ ตอนนี้ นั่งเกร็งอยู่ครับ ตอนนี้กำลังเช็คสถานที่ลงครับ กำลังเช็คไฟนะครับ ตอนนี้ ของเราก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
3 บาท
พบกันที่บ้านวังยาวนะครับ
พอแล้ว
พบกันที่บ้านวังยาวนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็แวะชมคอนเสิร์ตได้นะครับ มินิคอนเสิร์ตครับ นี่นะครับกำลังเช็คระบบไฟแสงสีเสียงนะครับ นี่ครับ ผลงานอลังการครับ
ขาขี้สนิมนี่แหละ
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ